มาเลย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  เด็กมากินอาหารเร็วๆเร็วๆเร็วๆค่ำแล้วค่ำแล้วมื้อนี้ มาแรงๆเลยมามามา มากินเด็กๆมากินเลยมากินเลยเอ้า ว้าว ไหนไหนไหนดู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 ใครเป็นใครอ้าวกินกินเข้าไปโอ้ย มีแต่น้อยๆเล็กๆอ้าวสระนี้ซื้อมาปล่อยครับ สระนี้ซื้อมาปล่อย ปลาปากนา ปลาตะเพียน ปลานิลยังไม่ปล่อยนะตรงนี้ มีแต่ปลาปากนาปลาตะเพียนโอ้ยอันเดียวกันนั่นแหละ ว่าไปสั่นพี่น้องเอ้ยเอา อ้าวลุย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 แต่ปลาเข็งหลายหลายปลาเข็งธรรมชาติมีแม่เดียวมาปล่อยไว้ กับปลาสลิด ปลากระเดิด เพราะเขาอาจจะมีหรอกมันอาจจะหลงมาเนาะจ้างเขาเขากับ เอาปลาหมันมาปล่อยเนาะ ปลามันใหญ่เร็วเนาะสามเดือนสี่เดือนเนี่ยขายได้ครับ อ่ะอ่ะกินเข้าไปกินเข้าไป อ่ะเดี๋ยวไปสระนู่นสระนู่นปลาธรรมชาติ หลาย สระผุนหลายก็ตัวนี้ ปลาปีกายไปปล่อยไปสระนั่นหมด อ่ะซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวไปสระนู่นครับ ยังมือแรงนี่ลุงพวนพาแซ่บ แรงๆเลยแรงๆเลยโอ้โหแต่เว้น แดงยิ่งครึ่งแล้วอ่ะเพราะยังสามมืออะไรยังมาให้เสียหนึ่งครับนี่เอา ลุงพวนพาแซ่บครับเถียงหน้าโมเดิร์นคือเขาครับผมอ่ะ ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง